สวัสดีครับ กับ The Killer Vintage ครับ วันนี้พามาดูต้นยางนานะครับ อายุห้าปีครับผม ปลูกเป็น ซุ้มทางเดินนะครับ ทางเข้าไร่เข้าสวนครับผมเนี่ย ปลูกผสมผสานระหว่าง ยางพารานะครับ ยางนากับยางพารานะนี่ฮะ ส่วนร่องกลางนี่ก็ จะเป็นต้น พะยูงแล้วก็ยางนานะครับเนี่ย ในอนาคตยางราคาตกแต่ยางนาก็เจริญงอกงามครับ ตามวันเวลาก็สร้างมูลค่าให้ครับ นี่ฮะ แต่ก่อนนี่คือจะ เราจะปลูกอย่างเดียวนะฮะพืชไร่ ทุกวันนี้เกษตรมีการ เพิ่มศักยภาพนะครับ เพิ่มพัฒนาการขึ้นมา เนี่ยใช้ การปลูกผสมผสานครับผม เราไม่ปลูกอย่างเดียวนะฮะเนี่ย ตรงร่องกลางนี่สามารถปลูกยางนาได้เลยนะฮะเนี่ยคือเขาเจริญงอกงามมากครับ แล้วเขาก็จะดีดตัวเองขึ้นร่องกลางฮะ ยางพาราก็ได้ครับ ยางนาก็ดีนะครับเจริญงอกงามครับ ก็จะเห็นมีไผ่หวานครับ ไผ่หวานปลูกได้หมดครับ เพราะว่าใบยางพารานี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ เนี่ยขนาดห้าปีนะครับ ก็ใช้ได้ครับนี่ฮะ ฝ่ามือผมครับ ฝั่งโน้นก็ จะเป็นที่อีกสวนหนึ่งครับ ก็จะมีพวกเป็นพืชป่าผสมผสานครับ ยืนต้นครับ มีทั้งพยุงมีทั้งประดู่ครับ เนี่ย ตอนนั้นก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจาก ช่วงแรกๆก็คือคนเราก็จะปลูกปลูกไปงั้นนะฮะ แต่ว่า พอเขาแย่งอาหารกันแล้วก็ไม่ได้สางครับ ก็ตาม ตาม ปริมาณนะฮะ ถ้าต้นไม้เยอะก็เจริญงอกงามก็ค่อนข้างที่จะช้าครับนี่ฮะ นี่คือเจนใหม่ครับ ฝั่งนี้ก็ปลูก ให้ห่างขึ้นครับ ห่างขึ้นก็นี่ฮะผลลัพธ์ที่ได้มาก็ จะดีตามไปด้วยครับ ยางนานะฮะห้าปี ก็จะมีเล็กมีใหญ่ครับ ไม่เป็นไรครับ ปลูก ไปนะ ดีกว่าเราปลูก ทำพืชหน้าเดียวนะฮะ พืชเชิงเดี่ยว เนี่ยก็จะมี ปลูกกล้วยครับ ยางพาราก็ได้ กล้วยก็ได้ครับ ไผ่หวานก็ได้ เนี่ยสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ เนี่ยจะเป็นยางนาครับล่างครับ ซึ่ง ลุงแกก็ พยายามศึกษานะ ก็ แกปลูกก่อนที่จะพรบ ป่าไม้ จะผ่านด้วยซ้ำไปครับนี่ฮะทุกวันนี้ก็ปลูกง่ายตัดง่ายเนาะ ก็เป็นประโยชน์มากครับเนี่ย เดินร่มเย็นเลยครับ สบายเลยครับนี่ฮะ พอ พอยางนาโตขึ้นยางพาราน้ำเริ่มหมดก็ สาง ยางพาราออกนะครับเนี่ย ก็ได้ต้นยางครับเนี่ยเราไม่รอเราไม่ทำอย่างเดียวนะฮะ นี่ครับ นี่ขนาดก็ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆครับนี่ครับสำหรับคนที่โอ้โหนี่ครับดูต้นนี้ครับ ปลูก นี่ฮะช่วงระยะเวลาเท่ากันนะครับแต่ว่าดูความโตเขาครับ นี่ครับ เขาคงจะสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นก็สิบกว่าปีแล้วครับ ก็เป็นป่าแล้วนะครับมันก็เลยเล็ก นี่ครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะปลูกเป็นแถวเลยครับร่มเงาสวยงามมากครับ คนที่ชอบปลูกป่าช่วงนี้ก็จังหวัดบุรีรัมย์ก็ปลูกเยอะครับ กล้าไม้ที่ทางศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ที่เขาเปิดรับจองก็ คิวแทบจะเบียดกันเลยครับ แสดงให้เห็นว่า ทุกวันนี้ คนหันมาปลูกต้นไม้ครับรักโลก สวยงามครับ เป็นแถวยาวไปฝั่งนู้นครับเนี่ย พื้นที่ครับสิบกว่าไร่นะฮะ ก็หันมาปลูกผสมผสานนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับให้ เยี่ยมชมดูความเจริญหูเจริญตาของต้นไม้ครับ นี่ครับ ยางนาครับเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับ เนื้อไม้สวยงามครับ โตเร็ว ทำประโยชน์ได้ ในอนาคตก็ ปูนนี้ก็แทบจะไม่ต้องแตะแล้วนะครับ ใช้ไม้อย่างเดียวก็สบายแล้วครับ แต่จะให้ดีก็เราก็ปลูกพวก ไม้เนื้อแข็งไว้บ้างก็ดีครับผม นี่ฝั่งโน้นก็จะปลูกถึงยาวฝั่งโน้นเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ